สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก อี พี พิเศษที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้น้องก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะคะพี่วันนี้น้องก็มีมาหลากหลายรายการเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับน้องนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆขามาชมกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะ องค์ละหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีๆไปเลยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สองนะคะ องค์ที่สองก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ สำหรับพี่ๆคนไหนที่ สะดวกเก็บปลายทางขอให้พร้อมรับของจริงๆนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสั่งแล้วไม่รับของน้องจะไม่สามารถให้สั่งช่องน้องอีกได้นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ๆ ถ้าน้องพูดชื่อพระองค์ไหนผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเองก็ไม่ค่อยทราบพระเหมือนกันนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่นะคะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะ นี่นะคะพี่ๆ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้านะคะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ แต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อแตกต่างกันนะคะ พี่ๆค่ะ ชอบองค์ไหนหมายเลขที่เท่าไหร่บอก อี พี และหมายเลขน้องให้ถูกต้องนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะพี่ รายการที่หกจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมอีกหนึ่งองค์นะคะ พี่ พี่ๆคนไหนชอบเก่าๆนะคะ ต้องบางขุนพรหมเลยนะคะ เก่ามากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดนะคะพี่ รายการที่แปดจะเป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนจำหมายเลขไม่ได้สามารถแคปรูปภาพส่งให้น้องได้ทางไลน์เลยนะคะช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ เก้านะคะองค์นี้นะคะก็จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมอีกหนึ่งองค์นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ สิบนะคะ รายการที่สิบจะเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ หนึ่งร้อยบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่หกสิบบาทนะคะถ้าพี่ๆคนไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของฟรีนะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะรายการสิบเอ็ดนะคะองค์นี้จะเป็นซุ้มกอนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการสิบสองนะคะก็จะเป็นซุ้มกออีกหนึ่งองค์นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการสิบสามนะคะองค์นี้จะเป็นสมเด็จโตเนื้อดินนะคะองค์นี้เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะคะพี่ กรอบค่อนข้างมัวนะคะถ้าพี่ๆคนไหนดูไม่ชัดสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ องค์ละหนึ่งร้อยบาทหมดทุกองค์นะคะพี่เลือกรวมได้หมดทั้งถาดนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสี่นะคะองค์นี้จะเป็นขุนแผนนะคะ เนื้อดินนะคะพี่ กรอบค่อนข้างมัวนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระลพบุรีนะคะพี่ เหมือนจะเป็นเนื้อดินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบหกนะคะพี่องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้น้องลืมชื่ออีกแล้วนะคะพี่ โคนสมอนะคะจำได้แล้ว เพิ่งนึกออกนะคะพี่ๆค่ะ โคนสมอองค์นี้เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะคะพี่ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดนะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบนะคะ น้องลืมชื่อพระนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเก้านะคะองค์นี้เป็นท่ามะปางนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบนะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะองค์นี้จะเป็น ขุนแผนนะคะแต่ว่าน้องไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเนื้อดินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบสองนะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อโบยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสามนะคะองค์นี้จะเป็น พระสุโขทัยนะคะ นี่นะคะพี่ๆ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทหมดทุกองค์นะคะพี่ๆค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางอยู่ที่หกสิบบาทนะคะถ้าพี่ๆคนไหนสนใจสามารถโทรมาหรือแอดไลน์เข้ามาตามช่องทางการติดต่อที่อยู่ด้านบนคลิปได้นะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะองค์นี้จะเป็นลีลาเม็ดขนุนนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นเปิดโลกนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบหกนะคะองค์นี้น้องลืมชื่อพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะองค์นี้เป็นซุ้มกอ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อเนื้อชิ้นนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญรอห้านะคะ กรอบค่อนข้างมัวหน่อยนะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ องค์นี้จะเป็นซุ้มก่อนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบนะคะ องค์นี้เป็นกิ่งหลวงปู่ หลวงปู่อะไรไม่แน่ใจนะคะ พี่แต่ว่าเป็นกิ่งนะคะ หนูก็ดูพระไม่เป็นเหมือนกันนะคะ พี่ๆค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบสองจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะพี่ ด้านหลังทึบแบบนี้นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบสามนะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระอยุธยานะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบหกนะคะ จะเป็นเหรียญรอห้านะคะพี่ หนึ่งร้อยบาทหมดทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ อยู่ที่หกสิบบาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีเลยนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นเหรียญรอห้าอีกหนึ่งเหรียญนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อโตนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเก้านะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบนะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะถ้าพี่ๆคนไหนกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะองค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสองเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ โอ้ยสักครู่นะคะแสงเข้านะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสามนะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ชื่อตามเหรียญเลยนะคะพี่น้องมองไม่ค่อยชัดนะคะ อ๋อหลวงพ่อสาครนะคะพี่มีด้านหลังบอกนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบห้าเป็นหลวงพ่อโบยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบหกนะคะสี่สิบหกเป็นพระอยุธยานะคะพี่ สนใจโทรมาได้นะคะพี่ๆค่ะเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะยังไม่เช่าไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะเข้ามาทักทายกันก็ได้นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะเป็นกระดูกผีนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบแปด รายการที่สี่สิบแปดนะคะจะเป็น อ่า ยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเก้านะคะเป็นหลวงพ่อแพรนะคะ หนึ่งร้อยบาทหมดทุกองค์นะคะพี่ๆค่ะสนใจโทรได้นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบนะคะองค์นี้เป็นวัดจุฬามณีนะคะพี่ หลวงพ่ออิฐนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะพี่ๆค่ะก่อนโทรมาปิดกับหนูนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบสองนะคะองค์นี้เป็นยอดธงนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบสามนะคะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะ องค์เล็กๆแบบนี้นะคะพี่ สนใจองค์ไหนหมายเลขไหนโทรมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ค่ะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อแดงนะคะ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะค่อนข้างสึกนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นยอดขุนพลหลวงพ่อมุ้ยนะคะ สักครู่นะคะพี่ ถ้าไม่ใช่หนูต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าหนูเองไม่ค่อยทราบพระนะคะ แต่เป็นยอดขุนพลนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบหกนะคะองค์นี้เป็นนางนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบเจ็ดก็จะเป็นนางนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบแปดนะคะเป็นปางเปิดโลกนะคะแต่ว่าหนูไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบเก้านะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ อยากดูรับ <laughs> อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะแอดไลน์มาหาน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่หกสิบนะคะพี่องค์นี้น้องไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะพี่องค์นี้ก็จะเป็นปางเปิดโลกหนูก็ไม่ทราบว่าของที่ไหนเหมือนกันนะคะ ชอบองค์ไหนหมายเลขไหนโทรมาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะองค์นี้เป็นพระลพบุรีนะคะ นี่นะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่หกสิบสองนะคะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ หกสิบสามนะคะองค์นี้จะเป็นเม็ดแตงนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่หกสิบสี่นะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการสุดท้ายนะคะองค์นี้จะเป็นปลาเงินปลาทองนะคะแต่ว่าหนูไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะสนใจ ตัวไหนนะคะสามารถโทรมาได้นะคะพี่ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าซื้อสามตัวน้องมีส่วนลดให้นะคะ เป็นปลาเงินปลาทองนะคะแต่หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะสำหรับ อี พี หนึ่งร้อยนี้ อี พี หนึ่งร้อยนี้นะคะพี่ก็หมดแล้วนะคะพี่ๆคนไหนสนใจสามารถโทรมาได้เลยนะคะโทรมาได้ตลอดเวลานะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดเข้ามาชมคลิปน้องด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนน้องด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ